ต่อไปนะคะ จะดูพื้นที่ที่อยู่ใต้แกน x บ้าง จะหาค่าพื้นที่ที่ล้อมรอบด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x กับแกน x y เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x เป็นรูปพาราโบลา ที่ผ่านจุดศูนย์ศูนย์ตัดแกน x ที่ ศูนย์ กับ สี่ ศูนย์ แกน x เพราะฉะนั้นบริเวณที่จะหาค่าพื้นที่ก็จะอยู่ด้านล่าง แกน x สร้างสี่เหลี่ยมแถบสตริปขนานแกน y จุดปลายของแถบสตริปนี้จะมีค่า x เท่ากัน ค่า y ด้านบนเป็นศูนย์ด้านล่างเป็น y ใดๆแถบสตริป ขนานแกน y มีความกว้าง มีความกว้างเท่ากับเดลต้า xi ความยาว เท่ากับศูนย์ลบ y เท่ากับลบ y เอาบนลบล่างนะคะถ้าเป็นแนวนอนก็เอา ขวาลบซ้ายก็จะได้ความยาวออกมา เป็นระยะทางระหว่างจุด เพราะฉะนั้นแถบสตริป มีพื้นที่ เท่ากับกว้าง คูณยาว กว้างเดลต้า xi ยาวลบ y เพราะฉะนั้นพื้นที่ให้ A เป็นพื้นที่ ระหว่างโค้ง กับแกน x ก็จะได้เป็นลิมิตของ summation ลบ y เดลต้า xi i เท่ากับหนึ่งถึง n n เข้าใกล้ infinity เพราะฉะนั้น a ก็จะเป็นอินทิเกรต ลบ y y ก็คือ x กำลังสองลบ สี่ x เดลต้า x ก็เป็น dx x เริ่มจาก ศูนย์ถึงสี่ ก็จะได้เป็นลบวงเล็บ x กำลังสามส่วนสามลบ สี่ x กำลังสองส่วนสอง x เริ่มจากศูนย์ถึงสี่ ก็จะมีค่าเป็นสามสิบสองส่วนสาม ตารางหน่วย อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จงหาค่าพื้นที่ของบริเวณ ที่ล้อมรอบด้วย เส้นโค้ง y กำลังสองเท่ากับ x บวกสี่ y เท่ากับลบสอง y เท่ากับสาม และแกน y ตัวนี้เป็นเส้นโค้ง y กำลังสองเท่ากับ x บวกสี่ หรือนั่นก็คือ x เท่ากับ y กำลังสองลบสี่ y เท่ากับสาม y เท่ากับลบสอง เส้นโค้ง x เท่ากับ y กำลังสองลบสี่จะตัดแกน y ที่จุดลบสองกับสอง y เท่ากับสามได้เส้นตรงขนานแกน x ก็จะมีบริเวณอยู่ด้านขวาของแกน y และด้านซ้ายของแกน y เมื่อสร้างแถบสตริปขนานแกน แกน y เออขนานแกน x สร้างแถบสตริปขนานแกน x ทั้งสองส่วน ให้ด้านบนเป็น เอ หนึ่ง ส่วนด้านล่างเป็น เอ สอง เพราะฉะนั้น A จะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกกับ เอ สอง เอ หนึ่ง เป็นบริเวณที่แถบสตริปกว้าง เดลต้า yi และยาวล่ะคะ เราก็ให้เป็นจุดปลายอยู่ที่จุด ศูนย์ y x y เพราะฉะนั้นความยาวจะเป็น x ลบศูนย์ x ก็คือค่าอะไร x ก็คือ y กำลังสองลบสี่ เพราะฉะนั้น เอ หนึ่ง ก็จะเท่ากับอินทิเกรต y กำลังสองลบสี่ dy y เริ่มจาก สอง ถึง สาม ส่วนบริเวณ เอ สอง บริเวณ เอ สอง นี้ แถบสตริปมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่จุด ศูนย์ y แถบปลายอยู่ที่ x y เพราะฉะนั้นความกว้าง แถบสตริป ก็จะกว้าง เดลต้า yi แต่ยาวเท่ากับ ซ้าย ขวาลบซ้าย ศูนย์ลบ x ก็คือลบวงเล็บ <coughs> y กำลังสองลบสี่ ซึ่งได้ a สอง <coughs> ออกมาเป็นลบอินทิเกรต y กำลังสองลบสี่ dy y เริ่มจากลบสองถึงสอง เพราะฉะนั้นค่า a จึงเท่ากับ a หนึ่งบวกกับ a สอง งานมอบหมายนะคะ งานมอบหมาย ครั้งที่สิบสี่ อันที่หนึ่ง จงหาค่าอินทิเกรตหนึ่งส่วนสองลบ cos x dx อันที่สอง จงหาค่า พื้นที่ ของบริเวณต่อไปนี้ จงหาค่าพื้นที่ที่ล้อมรอบด้วยบริเวณที่ล้อมรอบด้วยเส้นโค้งต่อไปนี้นะคะ y เท่ากับ x กำลังสอง x เท่ากับสองและแกน x สองจุดสอง x เท่ากับ y กำลังสองลบเก้า y เท่ากับสาม y เท่ากับสี่และแกน y